สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันอีกเช่นเคยครับ สุขศึกษาและพลศึกษาน่ารู้กับครูชยิน
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
จากเพลงเมื่อสักครู่นี้เด็กๆรู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง อาหารหลัก 5 หมู่ นะครับอาหาร หมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง นะครับ ความสำคัญของอาหารหลัก 5 หมู่ก็คืออาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเราเรียกว่าอาหารหลัก 5 หมู่ ซึ่งจะประกอบด้วยอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ อาหารหลัก 5 หมู่นะครับ ประกอบไปด้วยหมู่อะไรบ้างนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ หมู่ที่ 1 ครับประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์นมไข่ และก็ถั่วชนิดต่างๆหมู่ที่ 2 ครับประกอบไปด้วยข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลและอาหารแปรรูปจากแป้งนะครับ ต่อไปหมู่ที่ 3 ครับ ประกอบไปด้วยพืชผักชนิดต่างๆหมู่ที่ 4 ประกอบไปด้วยผลไม้ชนิดต่างๆและก็หมู่ที่ 5 นะครับไขมันและน้ำมันจากพืชหรือสัตว์นะครับอันนี้ก็คือ อาหารหลัก 5 หมู่นะครับ เด็กๆครับในการรับประทานอาหารนั้นนะครับเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ไม่รับประทานอาหารตามที่ใจตัวเองชอบ แล้วก็ไม่รับประทานอาหารในปริมาณที่เยอะมากเกินไป นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ นะครับ สำหรับการบ้านในวันนี้นะครับ คุณครูก็มีใบงานนะครับมาให้เด็กๆได้ทำนะครับซึ่งใบงานนะครับคุณครูได้นะครับ แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองนะครับโหลดออกมานะครับให้เด็กๆได้ทำนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาใน ไลน์กลุ่มนะครับหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับ สะดวกในการ เข้าส่งงานใน Google Classroom นะครับก็จะยินดีมากๆเลย นะครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย